สวัสดีค่ะนีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะในหัวข้อ ข่าวดีนะคะของคุณนะคะของชาวราศีมีนนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนะคะจนถึงวันที่ 14 เมษายนก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ตัวนี้ได้นะคะ คือน่าขออภัยที่แบบว่าออกคิวล่าช้าเพราะว่าแบบ น่าจะ 4-5 วันแล้วเนาะ <laughs> นะคะคือหน้าตารางคิวดูดวงส่วนตัวค่อนข้างยาวมากต้องขออภัยด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีมีนนะคะคือน่าแบบทำเป็นแบบ Pick a card ให้กับพวกคุณนะคะ มาดูกองที่1กันนะคะเป็นหมายเลข31นะคะ เป็นรูปของนกแก้วนะคะนกแก้วนะ2ตัวนะคะ แล้วก็เบอร์2นะคะใบที่2จะเป็นหมายเลข26นะคะ เป็นรูปของจักรวาลนะคะ ใครชอบกองไหนนะคะก็สามารถเลือกกองนั้นกันได้เลยนะคะวันนี้จะมาเป็นแบบธีมสีฟ้าเลยนะ ฟ้าน้ำเงินนะคะ โอเคถ้าใครเลือกกันได้แล้วนะคะมาดูคำตอบกองที่1กันนะคะข่าวดีของคุณคืออะไรนะคะหมายเลข31บอกว่า จงลงมือทำด้วยความเต็มใจของคุณนะคะ อย่าเสียใจที่ล้มเหลวแต่จงเสียใจที่เรายังไม่ได้ลองทำนะคะจงเรียนรู้จากทุกความล้มเหลวของคุณอย่าปล่อยให้ใครนะคะมาวิพากษ์วิจารณ์คุณนะคะมาเป็นตัวหยุดคุณนะคะอย่าหยุดแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณก็ตามนะคะอย่าหยุดนะคะอย่าหยุดแม้ไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณก็ตามแล้วก็อย่ากลัวที่จะล้มนะคะเพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จคือส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณด้วยนะคะอย่าให้ใครนะคะมาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จนะแต่มันมีหนทางให้กับคุณอยู่เสมอนะคะ ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของคุณนะคะอันนี้คือคำแนะนำของคุณนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ10ใบแรกเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็น The Fool นะคะ9เหรียญนะคะ1ไม่ใช่สิเด็กถือไม้เท้า6ถ้วย นี่คือ The Hierophant นะคะ5ดาบ5ไม้เท้า2ถ้วย4เหรียญนะคะแล้วก็เป็น4ดาบนะคะพลังงานนะคะบ่งบอกถึง คุณนะคะกองที่1เป็นคนที่ชอบทำบุญมากนะคะชอบทำบุญแล้วก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระบางคนคือแบบไปปฏิบัติธรรมรักษาศีล5รักษาศีล8นะคะบางทีก็จะเป็นบุญกุศลใหญ่เช่นสร้างอุโบสถเอ้ยใช่สร้างอุโบสถสร้างโบสถ์สร้างพระวิหารนะคะ สร้างพระประธานนะคะแล้วก็ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยประมาณนี้นะคะนี่คือชาวราศีมีนนะคะพลังงานคือดีมากนะแล้วก็ที่สำคัญนี่น่ามองว่าในช่วงนี้ข่าวดีของคุณนะค่อนข้างมีหลากหลายแบบ สิ่งแรกเลยก็คือคุณจะเป็นคนที่ชอบอิสระ ในการใช้ชีวิตไม่ชอบอะไรที่แบบมาให้ใครแบบมาบังคับนะคะมาบังคับต้องแบบจ้ำจี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยจู้จี้จุกจิกมาแบบชี้นิ้วสั่งแบบให้ทำแบบนี้แบบนี้คือคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระในเรื่องของการใช้ชีวิตมากๆนะคะเป็นคนที่แบบมีเรียกว่านะฟรีสไตล์ ชอบอิสระ คำว่าใช้อิสระคือนี่น่ามองว่ามันได้หลายรูปแบบนะคะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่ไร้เดียงสาไม่ ไร้เดียงสาแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครด้วยนะ กองที่หนึ่งเนี่ยไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร แล้วก็ช่วงนี้ข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือ การเงินเด่นชัดมาก นะคะ9เหรียญนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จการเงินของคุณอ่ะ มันจะขยับขึ้นมาอีกขั้นอีก step หรืออาจจะหมายถึงว่าได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหนทางสู่ความสำเร็จทางการเงินนะคะหรืออาจจะถึงว่ามีความคล่องตัวสูงในเรื่องของการทำมาหากินมีความคล่องตัวสูงในเรื่องของการหาเงินการเก็บเงินนั่นเองนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะเก็บเงินได้เยอะมากคุณจะเป็นคนที่วางแผนเรื่องของการใช้เงินรัดกุมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณตั้งใจตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงาน คุณมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำมีเป้าหมายที่ชัดเจนเรื่องของการทำงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานธุรกิจหรือเป็นระบบข้าราชการเป็นลูกจ้างก็ตามนะคะทุกคนอาจจะมีเป้าหมายของการทำงานทุกๆคนอยู่แล้วแล้วก็คุณอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดบางท่านเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า เป็นระบบข้าราชการนะคะแต่ก็มองหาธุรกิจเพิ่มเติมเสริมแบบนี้ได้นะคะได้แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนคอย support คอยช่วยเหลือคุณนะคะ เคยน่ามองว่าคุณอ่ะเดือนนี้คุณจะได้บริวารดี บริวารคอยช่วยเหลือคุณ นะคะใครที่ ชอบทำงานแนวแบบ ให้ความรู้คนอื่นประมาณนี้จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะคะคุณ คือน่ามองว่าการที่คุณเป็นผู้ให้เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งก็คือการเป็นผู้ให้มันให้ได้ตลอดเวลาถูกไหม แล้วก็จิตของการเป็นผู้ให้เนี่ยมันอิ่มเอมมาก อิ่มเอมมากแล้วการที่เราให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือความสุขความสบายใจของตัวเราด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะเนี่ยมองว่า คุณกองที่หนึ่งน่าจะมีข่าวดีนะในเรื่องของความรักเช่น ใครที่ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักหรืออาจจะเป็นโสดมานานแล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะคอยสนับสนุนคอยเป็นให้กำลังใจให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแบบนี้ค่ะหรืออาจจะหมายถึงว่า ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมาร่วมงานกับคุณนะคะ เป็นเหมือน partner ที่ดี หุ้นส่วนที่ดีประมาณนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดก็ได้เจอคนที่ถูกใจนั่นเองเนาะ หรือถ้าใครไม่โสดนะ อาจจะแบบว่าแต่งงานอยู่กินกับสามีภรรยาแล้วนะคะแต่งงานแล้วประมาณนี้อาจจะหมายถึงว่า มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกได้เช่นกันนะคะมีบุตรมีทายาทนะคะ หรือถ้าใครที่แบบว่าคบกันมานานแล้วนะคะ ก็อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์ที่จะแบบ ได้สมหวังสละโสดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็คือเป็นคนโสด อาจจะมีเกณฑ์ข่าวดีคือได้เจอเพื่อนเก่า นะคะ เพื่อนเก่าสมัยเรียนนะคะ มีโอกาสได้กลับมา return มีโอกาสที่ได้กลับมารักกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ แล้วก็คุณพยายามที่จะแก้ไข คือน่ามองว่าสิ่งที่คุณพยายามแก้ไขตอนนี้มันก็ยังคงวุ่นวายอยู่ แต่มันจะมีทางออกนะคะ มันจะมีทางออกนะคะอ่ะขอดูอีกซิว่าข่าวดีของคุณคือเรื่องอะไรกันอีกบ้างนะคะ บางท่านมีข่าวดีในเรื่องของการรับโชครับทรัพย์ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์แบบได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเนาะ มีข่าวดีเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ มีโอกาสได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ๆ บริษัทใหม่ๆ หน่วยงานใหม่ๆ ใครที่ทำงานอยู่ที่เดิม แล้วก็ไปสอบตำแหน่งที่ใหม่เอาไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ได้งานที่ใหม่ อ่ะโอเค นี่คือกองที่1นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในกองที่2กันบ้างนะคะ กองที่2นะคะ อันนี้คือพูดถึงคำว่าวิสัยทัศน์ของคุณนะคะ ตอนนี้มองว่าคุณน่าจะอยู่สี่เหลี่ยม ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเล็กๆนะคะ ตอนนี้ออกมาจากห้องสี่เหลี่ยมของคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็ขยายขอบเขตให้มันไกลโพ้นนะคะ ให้มันไกลกว่าเดิมนะ ใครที่อยู่แต่ห้องเล็กๆตอนนี้นะคะ หรือทำงานแต่อยู่ที่เดิมนะคะ แบบ อยากออกไปแบบเรียกว่านะไปสู่โลกภายนอกประมาณนี้เนาะ ไปผจญภัยประมาณนี้นะคะ หลุดออกมาจากกรอบตัวเองบ้างนะ แล้วก็บอกว่าคุณน่ะเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะ10ใบแรกนะคะ เป็น ราชินีถือไม้เท้านะคะ ทุกความพยายามมีคุณค่าเสมอนะ อย่ายอมแพ้นะคะ ในวันที่ทุกอย่างจะดูยากๆเกินไป อย่ายอมแพ้กับสิ่งนั้นนะคะ โห คุณไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ขึ้นมาก้าวไม้เท้าขนาดนี้ เจอคนที่ กำลังหักหลังหรือทรยศ คุณก็จะไม่ยอมแพ้ถูกไหม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวนะ The World 10ถ้วยนะคะ 3ถ้วย อย่ากลัวที่จะล้มนะคะ เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ อัศวินถือไม้เท้าเอ้ยอัศวินถือดาบ7ไม้เท้านะคะ ราชีถือดาบ แล้วก็ Justice นะคะ พลังงานนะคะ อย่าปล่อยให้ความกลัวนะคะ มาควบคุมวงการชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเสมอนะคะ แม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบก็ตาม แต่ขอให้คุณก้าวต่อไปนะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะ ตอนนี้นี่น่ามองว่ากองที่2น่ะ เป็นคนที่มีพลังมีไฟมากๆกับการทำงานนะ สู้แบบสู้ไม่ถอยอะต่อให้เจอคนที่พยายามที่จะมา discredit คุณอะเจอคนที่แบบเป็นคู่แข่ง เจอคนที่ พยายามใส่ร้ายป้ายสี เจอเพื่อนร่วมงานที่อาจจะแบบ บางทีอาจจะเจอเรื่องเพื่อนร่วมงานที่มีปัญหาขัดแย้งก็เป็นได้นะ บางคนจะบอกว่าเพื่อนร่วมงานดีมาก แต่คนที่มันมีขัดแย้งกับเราคือน่าจะเป็นคู่ชีวิตอะไรประมาณเนี้ย คือน่ารู้สึกว่ามันก็มีหลากหลายรูปแบบ นะคะ เพราะว่าในกองที่2เนี่ย คุณจะเป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่ง เป็นคนมีฝีมือมาก แล้วก็ น่าจะเป็นระดับหัวหน้า เจ้านาย ผู้บริหาร เป็นคนที่มีลูกน้องเยอะๆ อันนี้คือกองที่2 แล้วก็คุณจะ โฟกัสแต่การทำงานมากที่สุดในตอนนี้ แล้วก็มีสิ่งที่คุณต้องพยายามมากๆ ต้องสู้ให้แบบ เรียกว่านะ สู้แบบไม่ท้อ สู้แบบไม่ถอย ต่อให้มีคนที่พยายามที่ทำร้ายคุณก็ตามนะคะ บริวารของคุณอาจค่อนข้างดี คำว่าบริวารเนี่ยอาจจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึง เพื่อนร่วมงานก็ได้ คุณค่อนข้างมีบริวารที่ดีคอยช่วยหรือคอย support แต่สิ่งที่คุณไม่ค่อยได้ดั่งใจน่าจะเป็นคนรักของคุณมากกว่า คนรักของคุณเขาดูเหมือนจะพยายามที่จะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ทุกๆครั้ง เหมือนบั่นทอนจิตใจอะ ด้วยคำพูดหรือการกระทำก็ตาม แล้วคุณก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบว่าเหมือนต้องต่อต้าน เหมือนต้องแบบสู้กลับอะบางทีก็รู้สึกว่าต้องสู้กลับ แต่บางทีก็เหมือนแบบพยายามมีกำแพง พยายามมาแบบมีเขาเรียกว่านะ พยายามต่อต้านเหมือนกันนะในบางครั้งนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจที่อยากจะทำในตอนนี้คือน่ามองว่ามันมีนะที่คุณอยากจะทำและอยากจะให้มันประสบความสำเร็จ แต่คุณจะผ่านอุปสรรคเยอะมาก ปัญหาที่คุณเจอสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้มันดู ทุกอย่างมันดูเหนื่อยไปหมดเลย แต่คุณจะผ่านไปได้ ผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณนะคะ ด้วยความฉลาดของคุณ ด้วยการมีไหวพริบของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าพูดถึงอดีตที่ผ่านมา น่ามองว่ากองที่2เนี่ย อดีตผ่านมาของคุณน่ะ อาจจะเป็นแบบ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้คือใช้คำว่าอดีตได้เนาะ หรืออาจจะหมายถึงว่า เฮ้ย 20 กว่าวันที่ผ่านมา หรืออาจจะหมายถึงว่า 1 เดือนหรือ 2 เดือนที่ผ่านมา จริงๆชีวิตค่อนข้างดี มีความสุขมาก ดูแบบ ไม่ ไม่ได้เลวร้าย ผ่านไปได้ด้วยดีต่อให้มันมีปัญหาจริงคุณก็จะผ่านไปได้ในที่ผ่านมาแต่พอมาปัจจุบันน่ะมีบ้างแหละปัญหาที่คุณต้องแก้ไขนะคะแต่คุณก็จะผ่านไปได้ แต่ว่าใช้คำหนึ่งก็คืออย่าอารมณ์ร้อนต้องมีสติ ต้องรอบคอบหนักแน่นแล้วก็มั่นคงถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอารมณ์ร้อนนะเอาแต่ใจตัวเองนะนีน่ามองว่าปัญหามันไม่คลี่คลายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคิดในใจของคุณตอนนี้ มันมีบางอย่างที่คุณน่าจะต้องอดทนมาก เป็นเรื่องงานแล้วก็เป็นเรื่องของความรักด้วยนะ ความรักพอขึ้นมาชัดเจนมากพูดถึงเรื่องของความรักมีปัญหา มีทะเลาะ มีปัญหามีทะเลาะอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันแต่คุณต้องใจเย็นถ้าคุณแบบ เหมือนถ้าคุณลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง แล้วเด็ดขาด ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในระดับหนึ่งแต่มันกลัวจะเป็นผลในระยะยาว อันนี้คืออย่างนี้อยากขอเตือนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีบางท่าน เป็นเรื่องงาน มีปัญหา เกี่ยวกับ คู่แข่งคู่สัญญา นะคะหรือคนที่สัญญาทำสัญญาร่วมกับคุณนะคะก็อาจจะเป็นเหมือนมีการทะเลาะกัน หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการทรยศกันเกิดขึ้น เช่น ผิดคำสัญญา เบี้ยวหนี้ผิดนัด จนถึงขั้นมีเรื่องของการฟ้องร้องเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ต้องถึงขึ้นศาลก็ได้แต่ว่ามีการเป็นคดีความเกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะ ถ้ามันมีคดีความจริงๆจะชนะคดีไหม โหยากมากเลย คือน่ารู้สึกว่าการที่จะคุณจะชนะคดีค่อนข้างยากในกรณีที่ใครมีคดีความนะคะแล้วก็มีบางท่านนะคะในช่วงนี้ถ้า มีการวางแผนนะคะในเรื่องของการไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะคะเช่นไปกับคนรักไปกับครอบครัวนะคะหรือเป็นการไปเที่ยวก็ได้นะคะเป็นการไปเที่ยว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปหรือถ้าใครที่จะแบบไปเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำงานนะคะต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเร็วๆนี้นะคะหรืองานที่คุณกำลังจะไปดีลกับใครเจรจาต่อรองนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินก็โชว์เหมือนกันนะบอกว่ามีความคล่องตัวในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการหาเงินด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะหมายถึงว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะ อ่ะมีเรื่องของอะไรอีกข่าวดีของคุณ เป็นเรื่องงาน มีโอกาสที่จะได้งานที่มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยนะคะใครที่ตกงานอยู่นะคะไปสอบไปสมัครเอาไว้ในหลายๆที่มีโอกาสที่จะเรียกตัวนะคะได้งานนั้นๆนั่นเองนะคะ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะข่าวดีหรือบางท่านนะ จะมีข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองอาจจะหมายถึงว่างานประสบความสำเร็จนะคะ มีการฉลอง มีการรวมกลุ่ม มีการรวมตัวกันนะคะ ในเรื่องของการกินเลี้ยงสังสรรค์ จัดงานปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือถือว่าเป็นข่าวดีเช่นกันเนาะ กล่องที่2 โอเค จบลงไปแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีล5ให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็จงสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย